กระเป๋าของโรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทย ไม่มีจำหน่ายนะครับนะแจกครับ สำหรับผู้ที่เข้ารับการอบรมในหลักสูตร Exclusive ของทางโรงเรียนเราเลยนะครับ นะกระเป๋านี่เราก็มีดีไซน์แตกต่างกันไปเรื่อยๆนะครับหมดรุ่นหนึ่งก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆดังนั้นแทบจะไม่ค่อยซ้ำหรอกครับนะเก็บไปใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับคุณภาพใช้ได้นะครับ ในกระเป๋านี่ไม่ได้แจกแต่กระเป๋าอย่างเดียวนะครับท่านมาเรียนเนี่ยเอกสารประกอบก็มี นะวารสารของมูลนิธิก็มีนะหรือว่าสมุดโน้ตบุ๊ก นะโน้ตบุ๊กแท้ๆเลยนะครับก็มีนี่คือสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าใบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามาเรียนที่โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทย รับกระเป๋าไปเลยครับจะได้ไปใส่เงินทองเช็คอะไรต่างๆเพื่อความรุ่งเรืองด้วยนะครับ